อัปเดตอาการเพื่อนหน่อยครับ
อาเพื่อนหน่อยวันนี้กลับไปเรียกว่ากลับไปเจอพวกเราแล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างต้องถามพี่บิว
ตอนนี้ผมปกติครับไม่ค่อย
ไม่ใช่เพื่อนคนนี้ แต่เป็นดงเด้งเออใช่
อ๋อหมายถึงดวงเด้งจ่ารอด
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็กระดูกทั้งเป็นเหล็กทั้งตัวพี่
อืม
ดามข้างในครับเพราะว่ามันหักหลายท่อนมากเลยครับ
แน่
ทั้งขาหักทั้ง
อืม
เอวหักทั้งคอหัก
เออ
ทั้งอกหักครับล่าสุด
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขามีลูกมีอ๋อโอเค
ไม่กูหมายถึงมัน เออ
คือจริง ๆ ตอนนี้เขาก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็
แต่ยังนั่งรถเข็นอยู่
แนนใช่ครับ ยังไม่สามารถ move ได้เยอะนะฮะแล้วเรื่องนี้เขาก็เล่นด้วยนะฮะแล้วก็ ก็เข้ากับ character เลยครับ นั่งรถเข็นแบบเจ้าพ่อ
เออ
ใช่ครับ
คือจริงๆในเรื่องก็ต้องนั่งรถเข็นหรือว่าอันนี้ปรับบทให้
ปรับบทเพื่อให้เขาได้นั่งรถเข็นครับ
เออไว้ก่อน
ใช่ครับ
คือฝัน
จริงๆเขาต้องมีบู๊ใช่ไหมหรือยังไง
ก็ตอนแรกน่าจะได้บู๊กันหมดนะฮะผมนะฮะตอนแรกน่าจะได้เตะตะกร้อกันหมดครับ แต่คือตอนนี้น่าเขาน่าจะเป็นคนที่เป็นโค้ชมากกว่า
อ๋อ
ครับ
กำลังใจเขาเป็นไงบ้างเพราะว่า
อ๋อต้องให้พี่บิวตอบแล้วแหละ
ส่วนมากผมจะโอ๊ย
อุ้ยสุดยอดหนังแอคชั่นว่ะ
โอ้ยได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งซีนหล่อแล้ว
อุ้ย อันนี้สไปเดอร์แมนป่ะฮะ
หล่อแล้วเมื่อกี้
ขนาดผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะผมไปอย่างนี้เลยเมื่อกี้เนี่ยคือความ
นี่
ล้มทุกงาน
สัมผัสผม ไหวพริบผมดีครับ
อ่ะคำถามเมื่อกี้
เออ
อะไรจะถาม
เพื่อน
กำลังใจเขาเป็นไง
กำลังใจ
อ๋อคือ
บ้าง
เออ
FC ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าหนึ่งแหละเพราะผมถ่ายรายการเซียนหลัง
อืม
วิถีชีวิตแบบมาลายอยากครับ
tie-in tie-in tie-in
แล้วก็พวกผมจะเจอกันทุกอาทิตย์ครับแล้วมันเจอเพื่อนมันก็มีความสุขแล้วครับเพราะว่าบางทีการที่เราได้อยู่กับเพื่อน
เออ
ไม่ว่าอะไรก็ตามครับขอแค่เราได้มีกำลังใจที่จะทำในวันนั้นให้ดีที่สุด
โอ้มันอย่างน้อนี่เนาะ
เอากูพูดไง
โอ้ยดีอ่ะดีอ่ะ
มันก็กำลังใจมันก็คือเพื่อนนี่แหละครับแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็
เออ
FC ทุกคนครับ
โอ้โหอันนี้ต้องตบมือแล้วนะครับพี่ต้องตบมือแล้วตอนนี้
ใช่ครับฟื้นตัวเร็วครับ
เออ
ประมาณใช่ครับ3 เดือนแล้วมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครับ
ใช่
นอนมันก็
ไม่แต่ว่าล่าสุดนะคือไปถ่ายซัปเปอร์เลอร์ใช่ไปถ่ายซัปเปอร์เลอร์เขาก็ยังเดินไม่ได้เขาก็ได้แบบนั่งเฉยๆเลยแล้วก็หาแบบเขาเรียกว่าดับหา
ไปถ่ายหนังกับ เดินได้ยัง
stand-in มาแบบเล่น movement แทนเขา
ใน บางซีน
แล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยตัวเองได้ไม่
ใช่ เขาช่วยผมไม่แน่ใจนะ
ช่วยตัวเองตลอด
ช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือช่วยเหลือเอาเหลือ
บางทีอะ ความรู้สึกเปรียวๆเขาอาจจะช่วยตัวเองได้
ไม่แต่ตอนนี้เขามีเมียแล้ว
ช่วยเหลือตัวเอง
เออแบบ
อ๋อช่วยเหลือตัวเองนะ
จัดการตัวเองทำอะไร
ได้ใน part เบื้องต้นครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คือเขาไม่สามารถแบบแค่ลุกเดินแบบที่ไม่ใช้เครื่องพยุงอ่ะยังไม่ได้แต่เขาหยิบจับของอะไรได้
อ่า
เดินในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยได
หมดเลย ใช่ ใช่ครั้บผมใช่ครับ
เขาจะกะเอาครับไอเนี่ยครับ
อืม
กะท่อมครับ
<laughs> มันมาถึงคนมา
ไม่แล้วคือเขามีกำหนดเขาได้แบบมีกำหนดเวลาไหมว่าแบบมันจะดีขึ้นในช่วงเท่าไหร่หรือว่าต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
น่า ต้องฟื้นตัวน่าจะประมาณสักเดือนสองเดือนเนาะ
ได้อัปเดตกับเพื่อนๆไหม
อืม
น่าจะเดือนสองเดือนครับเพราะว่า ตอนไปตอนแรกเลยตอนที่มันออกจากโรงพยาบาลมันคือแบบมันเดินไม่ได้เลยครับ
อืม
แล้วก็ไปถ่ายรายการด้วยกันก็แบบพอแบบเดินพยุงตัวเองได้แล้วแต่ต้องมีเพื่อนช่วยครับ
อืม
แต่ตอนน่าจะอีกสักเดือนสองเดือนเนาะ
อืม
น่าจะได้ใช้ไม้ใช้อะไรได้
ยังมีความผวาเวลาเขาเดินทางเขากลัวเขากังวลไหม
มันก็มีนะพี่คนครับ เพราะว่าผมเคยโดนรถชนครั้งหนึ่งก็ เกิดความหวาดระแวงคิดมากไปหรือเปล่าหมอ ประมาณนี้
อ๋อความวิตกกังวลเลยเฉย
ครับ บ่ได้หรอกหมูอันนี้ผมก็ได้ครับ
ใช่ครับ <laughs> ใช่
เออ
ครับ
ได้อะไรบ้างเนี่ย
ขอโทษครับ
<laughs>
อ่ะงั้นส่วนตัวแล้วเนาะเราก็เพื่อนๆห่วงแหละ แต่แก๊งเราล่ะตอนนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยแบบหลายๆคนก็เหมือนเราต้องเป็นตัวกลางให้กำลังใจเพื่อนเยอะมากเลยนะหลายคนแต่ละคนมีปัญหาประเด็นชีวิตอยู่
ใช่ครับถ้าเป็นใน part เพื่อนๆรอบตัวแต่ละคนก็มีแต่อุบัติเหตุกับเจ็บไข้ได้ป่วยครับเออพวกเราก็ได้แต่พร่ำถามกันว่า เมื่อไหร่จะถึงคิวเรา
ไม่ถึง
<laughs> เออกลัวซึ่งกลัวมันก็เลยทำให้ใช้ชีวิตได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรระมัดระวังตัวขึ้นแล้วก็รอบคอบขึ้นแล้วก็ไม่ประมาทขึ้นครับก็เลยเป็นก็ต้อง
หรอก
เพื่อนมาเป็นบทเรียนในช่วงชีวิตนี้ด้วยครับแล้วเราก็เลยไม่ประมาทกันเลย
เราไม่ได้ไปทำอะไรกันผิดมาแล้วเลยแบบว่าไปเจออาเพศอาภัย
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มีครับผม
ได้ไปสาบานเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีผมว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุซะส่วนใหญ่
เออ
ใช่ครับ
จะมีแบบว่าทริปชวนกันทำบุญเข้าวัดอะไรเงี้ย
เออมีไหมเคยคิดไหม
จริงๆจริงๆจริงๆ
เปลี่ยนจากไปสร้างบุญแทนอะไรเงี้ย
ใช่
ไปผ่านไปแล้วครับ
คือ เออ
พวกผม
เป็นยังไงครับ
ไปถ่ายอะไรก็ไปวัดไปปล่อยปลาปล่อยอะไรนี่นะครับ
เออ ครับ
พอมันออกจากไอ้นั่นเราก็ไปทำบุญกันเลยครับ แล้วก็ฟุตตอนไปปล่อยปลาแม่งหาย
อีหลีวะเนี่ย
ใช่ครับเหมือน
เหมือนที่ถ่ายไว้หาย
เออใช่เหมือนที่ถ่ายไว้มันหายครับแล้วก็แบบ
ถ่ายหรือว่าเราไม่ได้กดถ่าย
ถ่ายแล้วครับพี่กดถ่ายแล้วครับแล้วก็
เสียหายเนี่ยบอกหรือว่าหาย
มันหายเลยฟุตหายเลยไปถ่ายทำบุญเหมือนแบบมันเหมือนมีมารมีอะไรมาแบบ มาผจญมาอะไรนะ
อาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เออเออ
ใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ มีอะไรไหมครับพวก
ต้องสะเดาะเคราะห์กับพวกพี่แล้วล่ะ
เออ
ค่ะ
พวกผมเคยชวนกันไปบวชด้วยนะพี่
เออ
ใช่ครับแต่
ไม่สำเร็จ
ไม่ได้ครับน่าจะไม่ได้ครับ
งานด้วยใช่ไหม
แม่ชีน่าจะแบบอยู่ไม่ได้ในวัด
ชวนกันไปบวชอย่าไปบวชวัดเดียวสิเออ
ใช่ แม่ชีน่าจะอยู่ยากครับถ้าพวกผมไปครับ
คุณพี่ผมเปลี่ยนใจแล้วสัมภาษณ์เดียวกันดีกว่า <laughs> หยอกหยอกหยอก
โอเคนะ
เดี๋ยว ถามถึงเรื่องรายการเซียนหรั่งได้ไหมวัน
เอาเลยครับ
เราสร้างตำนานเสื้อปุ๋ยกันแบบว่าตอนนี้เป็นของ rare item
หนุ่มหล่อเสื้อปุ๋ยมันกลายเป็น signature ละ
เออ
อ๋อไอตอนแรกมีผมกับพี่มาริโอถ่ายรูปด้วยกัน
อ่าอ่า
เออ
แล้วเขาก็รูปแบบไปเปรียบเทียบว่าแบบ
อ่า
ไอ้หนุ่มกับที่เจอ
สูสีสูสีเลย
อ่า
กับคนที่ได้
อ่า
สิ่งที่เจอกับได้สิ่งที่เป็น
เออ เออ
มันก็เลยแบบเป็นเสื้อปุ๋ยเสื้อปุ๋ยแล้วก็แบบมีพวกพี่มาริโอพี่พวกพี่อเล็ก
น้อง
แล้วก็มีศิลปินหลายๆคนไปครับ
เออ เออแล้วใส่เสื้อปุ๋ยมันก็เลยเป็นเทรนด์เลยบัดนี้เออ
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีเพลงอีกนะ
เออ
เป็นน้องไทยยิปโซไป
ใช่ใช่
เย่
ไปไอ้นั่นกับเสียหลัง
เออ
คนละช่องครับ
อ่า
แต่
ไม่ล่ะของเราก็เหมือนแบมแบมก็มาแซวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแบมแบมไอ้ทักมาอยู่ครับ
เอ้ย
ทักมาอยู่บอกว่าขอค่าเครื่องบินหน่อย
กี่ทูพี่
300
300ตัวสแกมเมอร์ฮะ
<laughs> เอาเหรอ
ใช่ครับ
กูก็แบบเอ้ยมันจะแบบเขามันหลอกหรือเปล่าวะผมก็เลยแบบโอนไปแล้วก็บล็อกหายไปครับ
เออ เออแบมแบมบอก
<laughs> ครับแบบ
ภูมิใจไหมว่าทำให้เสื้อปุ๋ยเป็นของ rare เป็นแบบ
และ item
การกลายเป็นแบบ
รู้สึกดีใจครับที่นำเทรนด์อีสานขึ้นมาแบบสู่ต่อหน้าประชาชนได้ครับ
เออ
แต่จริงๆเสื้อปุ๋ยอ่ะมันต้องซื้อใช่ไหมจำนวนเออ
เขาบอกว่ามันหายากและ
มันต้องซื้อ
ใช่ครับ
แพง
จำนวนมันถึงจะได้เสื้อแถมจาก
โอ้อยู่ประตูน้ำเยอะเลยพี่
บอ
อันนี้เหรอ
เอา
ถ้าสมัยก่อน
อ๋อแลตอนนี้
ตอนนี้ผลิตแล้ว
เออ
แลคือ
ก็แพง
หายากครับพี่
ใช่ครับใช่ใช่
ชุดที่พี่มาริโอใส่ก็คือแบบมีตัวเดียวครับ
เออคือมันเหมือนมันต้องซื้อจำนวนเท่าไหร่
ต
ใช่ใช่
เท่าไหร่ถึงจะได้
้องแบบซื้อปุ๋ยมาแล้วก็มาแถมอย่าง
อืม
ใช่ใช่ใช่
เออ
เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เออ
คือราคามันแพงครับพี่ต้องได้แบบ1,700ถึง2,000อะไรขึ้นไปครับ
เออมันถึงจะได้แหละ
โอเคครับขอบคุณครับ
อะไร
ปุ๋ยเข้าได้แล้ว
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
โอ้พรีเซนเตอร์เข้าไหมพรีเซนเตอร์
ใช่
เออ
เออปุ๋ยเข้าไหม
เออมันมีมามั่งไหมแบบพอมาเป็นไวรัลหรืออะไรอย่างเงี้ย
บริษัทปุ๋ยอะไรเงี้ย
มีครับก็มีอยู่ครับก็มีพรีเซนเตอร์2-3ตัวครับปีนี้ครับ
ปุ๋ยอะเหรอ
อย่างอื่นครับ ปุ๋ยก็มีครับปุ๋ยก็มีครับ
อืม
ได้ถ่ายอยู่ได้ถ่ายอยู่ฝากติดตาม TikTok บิวบองครับ